สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ลูกหลานพี่น้องทั้งหลาย <laughs> ทักหมดเลยนะวันนี้ ยายจะพามาทำสาคูเปียกลำไย หรือลำไยเปียกสาคูนะทุกคน มาดูวิธีแกะลำไยของยาย แกะเม็ดพร้อมเปลือกออกทีเดียวนะทุกคน เอาปลายช้อนนะจิ้มลงไป แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนรอบๆเม็ดนะทุกคน แล้วก็งัดเม็ดออก พองัดเม็ดออกปุ๊บ เราก็เก็บแกะเม็ดออกก็จะได้แบบนี้นะทุกคน หรือถ้าใครไม่ถนัดหมุนก็จิ้มลงไปหนึ่ง สอง สาม งัดเม็ดขึ้นมาเลย แล้วก็เอาออก เห็นไหม ง่ายนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม ถ้าคนไม่ถนัดหมุนเม็ดนะ แล้วก็งัดออกมา งัดออกมาแล้วก็แกะเปลือกออก เราจะแกะเม็ดพร้อมปอกเปลือกเลยนะทุกคน เดือดแล้วนะทุกคน ยายก็จะเอาสาคูลงไปนะ สาคูลงไป ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็คน คน อย่าให้สาคูเกาะตัวกันนะทุกคน คนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุกนะ ทุกคน วันนี้ยายพาทำสาคูนะทุกคน ขอโทษขออภัยนะ ยายลืมเปิดกล้องนะทุกคน ใส่น้ำไป 2 ขวดนี้นะคะ สาคู 2 ขีดนะ แล้วก็ 2 ขวดนั้นขวดคือขวด 600 มิลลิลิตรนะ แต่ไม่เต็มนะ ใส่ไม่ต้องเต็มขวดนะทุกคน ใส่แค่คอขวด 2 ขวด แล้วก็ตั้งน้ำ เอาใบเตยใส่ แล้วก็รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่สาคูลงไปนะทุกคน มันก็จะมีกะทิ น้ำตาลทราย แล้วก็ลำไยนะทุกคน เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำนะ ขอโทษขออภัย ตอนแรกยายไม่ได้เปิดกล้อง ลืมเปิดกล้อง ลำไยใกล้สุก เอ้ย พอ พูดผิดพูดถูก ยายนี่เบื่อจริงเลย พอสาคูใกล้สุกนะทุกคน เราก็เอาใบเตยออกนะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัย ว่าทำไมยายเอาใบเตยใส่แบบนี้ ถ้าเรามัดน่ะกลิ่นมันจะไม่ออกนะทุกคน มันจะออกก็ออกน้อยออกไม่เต็มที่ ยายก็เลยชอบบิดบิดบิดแล้วก็ใส่ลงไปทำให้มันช้ำก่อน แล้วก็ใส่ลงไปกลิ่นหอมดีมากทุกคน ยายทำด้วยหม้อสแตนเลสนะทุกคน มันก็จะร้อน นี่ยายก็จะพอแล้ว เดี๋ยวยายก็จะใส่น้ำตาลแล้วนะทุกคน แล้วได้ขนาดนี้แล้วนะ ยายใส่น้ำตาลแล้วยายปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะ มันจะอืดเต็มที่เลยนะทุกคน เพราะว่ามันต้องดูความร้อนของหม้อด้วยนะ หม้อสแตนเลสเนี่ยหม้อร้อนดีดีนะทุกคน เดี๋ยวยายเอาน้ำตาลใส่ก่อน น้ำตาลใส่ตามชอบเลยนะทุกคน ยายจะไม่เอาหวานมากนะทุกคน เพราะยายกินหวานไม่ค่อยได้ กินได้แต่มันมีข้อห้าม <laughs> คนเป็น เบาหวานอย่ากินหวานเยอะ ต้องคอยคนนะทุกคนไม่งั้นมันติดก้น นี่ยายเบาไฟแล้ว เดี๋ยวยายชิมก่อน ความหวานก็พอแล้วนะ ยายก็จะตัดเกลือไปนิดนึงเพื่อให้ความหวานมันกลมกล่อม ไม่หวานแหลมจนเกินไป น้ำ2 ขวดแต่ขวดนึงอะเท่านี้นะคะ เท่าคอขวดนะ ไม่เต็มขวด ยายก็จะใส่ลำไยแล้วนะทุกคน ยายจะใส่ลำไยลงไปแล้ว ไอ้น้ำเนี่ยน้ำลำไยนะทุกคน จะช่วยให้หอม ไอ้สาคูเนี่ย เป็นตากบตาเขียดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่สุกนะทุกคน สุกนะ สมัยโบราณโบราณนะต้มสาคูเขาก็ต้องให้มีตากบตาเขียดไว้ ไม่งั้นอ่ะ มันจะเป็นแป้งเกินไป คือมันสุก พอมันสุกทั่วแล้วอ่ะ มันจะเหมือนแป้ง มันจะไม่เหมือนสาคูนะทุกคน ติดก้นเนี่ยขนาดยาย คนตลอดนะ ยังติดก้นเลย เดี๋ยวยายให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่ง ให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งไม่ใช่เดือดสักพักหนึ่ง เพื่อนๆดูแล้วเอาไปทำตามได้นะทุกคน ทุกอย่างที่ยายทำนะ ทำดูทำง่ายๆ แต่ว่ามันก็อร่อยนะ เปียกสาคูลำไยยายก็ทำไปแล้วนะ ดูย้อนหลังได้นะทุกคน เอาละ ยายก็จะยกลงพักไว้นะทุกคน แล้วจะมาทำกะทิราด ยายก็ใช้หม้อน้อยๆของยาย ใส่กะทิลงไป หม้อสู้ชีวิต ใส่ให้หมดเลยกล่องนึง เสียดายนะทุกคนของแพง ติดกล่องก็ต้องเอาออกให้หมด ยายจะบิดกล่องดีไหมทุกคน <laughs> พอกะทิเดือดขอบๆนะทุกคนเราก็คน แล้วเราก็เอาแป้งข้าวเจ้า ช้อนชาหนึ่งคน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  ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวเจ้า ก็เอาแป้งข้าวโพดก็ได้ทุกคน ไม่มีจริงๆแป้งมันก็ได้ ทุกอย่างเราอยู่ที่เราดัดแปลงนะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือไป ไม่ต้องกลัวเค็มนะทุกคน เพราะวันเดี๋ยวมันจะไปตัดหวานกับสาคู แค่นี้พอแล้วทุกคน ไม่ต้องให้กะทิแตกมัน แค่นี้พอแล้ว อันนี้คือกะทิกล่องหนึ่ง แป้งข้าวเจ้าช้อนชาหนึ่งนะทุกคน ทุกคน ตอนที่ทุกคนเห็นยายกวนใช่ไหม อาจจะว่าทำไมเหลว ไม่เหลวแล้วนะทุกคน พอเย็นตัวไม่เหลวแล้วนะ แล้วทำไมของยายถึงเป็นเม็ดขาวๆ ขาวๆ เยอะ ใครชอบที่ให้เม็ดขาวน้อย ก็เคี่ยวต่อนะทุกคน แต่ยายอะชอบกินอย่างนี้ มันได้อรรถรสดี กรุบกรุบกรับกรับ กรุบกรุบกรับกรับ นั่นแหละ ยายก็จะตักให้เพื่อนๆ ดูนะทุกคน จะตักให้เพื่อนๆ ดูนะคะ เขาเรียกว่าเป็นตากบตาเขียดนะทุกคน เปียกสาคูเป็นตากบตาเขียด แล้วอันนี้ก็น้ำกะทิข้นๆ ของเรา กะทิหนึ่งกล่องนะทุกคน กะทิหนึ่งกล่อง แล้วก็แป้ง จะเป็นแค่ข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวโพดก็แล้วแต่ หนึ่งช้อน เป็นยังไงทุกคน น่ากินมากๆ มากินด้วยกันกับยายทุกคน เพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ